ได้เข้าอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนค่ะ
ก็ไปที่ดอยสะเก็ดนะครับ บิ๊กแมตช์เลยล่ะเพราะว่าเชียงใหม่ยูไนเต็ดเจ้าบ้านเนี่ยอันดับสองส่วนหนองบัวพิชญอันดับหนึ่งเป็นบิ๊กแมตช์ที่รอกันมาหกเดือนเต็มนะครับคาร์ลอส เอวาโดปาเลล่า ก็พาทีมมาได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนน้าช่วยก็เช่นกันครับมีสิบแต้มเท่ากันด้วยประตูได้เสียเท่ากันแต่เพียงแค่ว่าประตูได้ของหนองบัวดีกว่า เริ่มต้นมาเชียงใหม่ในชุดแดงครับได้โอกาสก่อนครับจังหวะโฉบมาทางขวาของทศพรชูชิน แต่ว่ายิงลูกนี้หลุดกรอบไปเองไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับตัดมาจังหวะนี้แต่ว่า แปรลูกนี้ไม่ดี ดูฝั่งของหนองบัวบ้างครับจังหวะของทาง เอ็นจีว่าเปิดมาในกรอบเขตโทษจังหวะโฉบมาของเตโกชูลาป้าครับกลับมาอยู่ในลีก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพอีกครั้ง แต่โฉบยิงลูกนี้โดนไม่ดีเท่าไหร่ ดาวซันโวที่พาระยองเลื่อนชั้นปีที่แล้วนะครับไม่ประสบความสำเร็จในลีกสูงสุดก็น่าช่วยดึงกลับมาครับกลับมาอยู่ใน เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแชมเปี้ยนชิพดูอาดิเยียบ้างเท้าซ้ายไม่ได้ ก็ถือว่าปรับโฉมเกม ตัวผู้เล่นกันพอสมควรเลยนะครับโดยเฉพาะหนองบัวนี่ก็เสริมทัพจัดหนักเลยทีเดียว
ถึงจะ หยุดแข่งไปหกเดือนนี่ดิฉันก็ยังไม่ลืมนามสกุลอีจิว่านะคะอ่าดิฉันยังไม่ลืมเดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะ
ครับผม โอกาสของเชียงใหม่นะครับโดยสุรวิทย์โลกาวิทย์ที่หลุดเข้าไปจิ้มลูกนี้ก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับ กิตติคุณแจ่มสุวรรณเจ้าบ้านมามาบ่อยเลยครับแต่ว่าขวาตรงนี้ของอดีเยียก็ข้ามคานออกไปอดีเยียนี่ได้ลงแค่เกมเดียวนะครับในนัดแรกแล้วก็เจ็บไปเลยก็พอช่วงโควิดนี้กลับมาแล้วครับมาอีกแล้วครับอดีเยียได้กดลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบออกไป นี่ว่าถือว่ากลับมาเจอกับเจ้านายเก่านะครับปีที่แล้วอยู่ที่ศรีสะเกษด้วยกันกับน้าช่วยแล้วก็เกือบพาทีมเลื่อนชั้นได้แต่อดีเยียที่เชียงใหม่เนี่ยยังไม่มีประตูจากฟรีคิกครับลูกนี้ข้ามคานครับ เท้าขวาของวาลโดโซเลสจังหวะจบพอถือว่ามีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่ายังขาดความเฉียบคม ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับเชียงใหม่เนี่ยนอกเหนือจากการยังไม่แพ้ใครแล้วพวกเขาเป็นทีมเดียวในลีกด้วยที่ยังไม่เสียประตูนะครับ เสียไปยิงไปห้าลูกแล้วก็คลีนชีททั้งสี่เกมครึ่งหลังเริ่มมาครับจังหวะยิงของเมวินเดลูส
อืม
ก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูอย่างกิตติคุณ เท้าซ้ายของเดลูนะครับ ยิงไปสามประตูครับในสี่นัดแรก เชียงใหม่มาต่อเนื่องเลยครับจังหวะออกทางขวา คอสโด่งเข้ามาในกรอบมีสามคนแล้วได้ขึ้นโหม่งด้วยแต่ว่าโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับ โอ้อดีเยียวันนี้โอกาสเยอะครับแต่ว่ายังทำไม่ได้ ก็นักเตะดีกรีทีมชาติกาหน้าไปลุยฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับได้อันดับสี่ฟุตบอลโลกมาแล้ว ถือว่าบุกกดดันได้ดีโอ้ยจังหวะเข้าบอลตรงนี้ครับโอ้โหบวร ผู้ตัดสินเอกชัยเพชรฉ่ำครับให้ใบเหลือง จังหวะเข้าบอลค่อนข้างที่จะหนักเลยครับ เจอกับวอโดโซเลสนะครับจากเตะมุมครับของหนองบัวบ้างนานๆมาทีโดนสกัดมา ได้โอกาสจะเปิดเข้าไปอีกรอบเอาเคลียร์กันไม่ขาดอ้าวแต่จังหวะต่อเนื่องตรงนี้ของบวรเนี่ยโอ้โหแล้วมีเหลืองติดตัวด้วย เหลืองสองครับเป็นใบแดงเลยครับเจ้าบ้านเหลือสิบคนจริงๆใบเหลืองใบแรกของบวรนี่ก็
อืม
ทำให้เจ้าตัวสะสมสี่ใบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะโดนแบนอยู่แล้วพอมาโดนใบนี้ก็จริงๆจะเล่นบอลแหละครับแต่ว่าโอ้โหเขา
อืม
ถือว่ามาช้ากว่าอานิสงส์ค่อนข้างเยอะครับ สิบคนครับของเชียงใหม่ ก็กลายเป็นหนองบัวเลยครับตัวผู้เล่นเยอะกว่า ลุ้นจากฟรีคิกบ้างเท้าซ้าย โค้งเลยโอ้ยทุบทิ้งออกไปได้ครับ ซ้ายของเจษฎากรขาวงามนะครับ ตัวที่เข้ามาใหม่ในช่วงตลาดรอบพิเศษยืมตัวมาจากชูแบงคอกยูไนเต็ดครับดาวรุ่ง แต่ก็ยังไม่ผ่านมือของไพโรจน์เอี่ยมมากครับวันนี้ผู้รักษาประตู ได้ ออกสตาร์ทเป็นมือหนึ่งแทนนนท์ม่วงงามถือว่าเป็นเกมแรกเลยนะครับของไพโรจน์ อ่ะตัวเยอะกว่าครับลุ้นนาทีสุดท้ายดูว่าจะมีดราม่าหรือเปล่าจากชูลาป้ายิงโอ้โหตรงตัวของไพโรจน์ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ทีใครทีมันเหมือนกันนะครับนี่ครับในช่วงท้ายเชียงใหม่พยายามเหมือนกันในกรอบเขตโทษคอสก็มาโหม่งแล้วก็ผ่านหน้าประตูออกไป ไม่มีอะไรครับจังหวะสุดท้ายของเมลวินเดลูสก็ทำให้เกมนี้ครับ จบด้วยการเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนทำให้ทั้งหนองบัวทั้งเชียงใหม่ยูไนเต็ดก็ยังกอดคอนำจ่าฝูงคู่นะครับมี สิบเอ็ด คะแนนเท่ากันส่วนเชียงใหม่ก็ยังรักษาคลีนชีทได้ห้าเกมติดต่อกันเป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูนะครับ